สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่ตั๊กกี้จะพามาร้องเพลงเกี่ยวกับเกาลัดค่ะ เด็กๆรู้จักเกาลัดไหมคะ นี่ค่ะ เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ ข้างในมีแบบเนื้อกินได้นะคะ เดี๋ยวเขาวาง เกาลัดนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า kuri kuri ภาษาอังกฤษคือ chestnut chestnut ค่ะ แล้วเพลงนี้จะพูดถึงใต้ต้นเกาลัดต้นใหญ่ ต้นไม้เนี่ยนะคะ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคิ คิ ภาษาอังกฤษคือ tree tree ค่ะ แล้วก็คนที่อยู่ใต้ต้นไม้นี้ก็คือ คุณกับฉัน คุณคือ anata ฉันคือ watashi ภาษาญี่ปุ่นรวมกันเป็น anata to watashi anata to watashi ภาษาอังกฤษคือ you and me you and me ค่ะ แล้วในภาษาญี่ปุ่นเพลงนี้พูดว่า tanoshiku asobimashou มาเล่นกันให้สนุกใต้ต้นเกาลัดนี่เลยนะคะ asobimashou ค่ะ แปลว่ามาเล่นกันเถอะ ส่วนเวอร์ชันภาษาอังกฤษเขาจะบอกว่าเรานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นใหญ่นี้ นั่งคือ sit sit ค่ะ แล้วก็มีความสุขด้วยคือ happy happy นะคะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงนี้กันเลย เป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนแล้วก็ต่อด้วยภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมไหมคะ せーの Ookina kuri no ki no shita de anata to watashi Tanoshiku asobimashou Ookina kuri no ki no shita de Under the spreading chestnut tree There we sit, both you and me. Oh, how happy we would be under the spreading chestnut tree. อีกรอบเนาะ Ookina kuri no ki no shita de anata to watashi Tanoshiku asobimashou Ookina kuri no ki no shita de Under the spreading chestnut tree There we sit, both you and me. Oh, how happy we would be under the spreading chestnut tree. แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย